เอา
ให้เราหลบหนีเด้อ
แม่จ้ะ หลบๆ อู้ เบิ่งลม ลม
เบิ่งสังกะสีมันปลิวมา
สังกะสีปลิว เวินๆ อยู่
แม่เบิ่งคน คนอยู่พุ้นบ่กลัวเด้ คนตัดอยู่ แม่ระวังดินเข้าตาเด้อ ดินอยู่พุ้น เออ เออ
โอ้ ป้า ป้า เขาไปเก็บผ้า โอ้
เอาซื้อมา เอาไปนะ สิไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไป
เพราะว่าเดี๋ยวดินมันจะเข้าตา
เออ สิไปหาเราไปเฮียนอีกอยู่เฮียนก่อน
เออ บ่ได้มา เอาออกมาติเลยนะ
ได้ออกมาบ่
โอ้ ลมแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง
ถามว่าอยู่ไส อยู่ในไว้อยู่หน้าไหน คนมาส่งของ ไอ้น้ำมาฝากกระเป๋าไว้
เอา ลูกตาลไปปิดหน้าต่างฝั่งนู้นลูกไปเลย เดี๋ยวแม่พาเข้าห้อง เดี๋ยวแม่เสือก็จะกลับแล้ว เพราะว่าแม่จะไปเก็บผ้า พี่น้องจ๋า เบิ่งลม พายุฝน มีแต่ลม เอ้า เจ้าของสิได้มาบ่เนี่ยเสย ฝนบ่ทันได้มีเด้อจ้าพี่น้อง มึง มึง ก้อนเมฆ โอ้ ผู้เพิ่นตัดอ้อยก็ตัดอยู่พ่อจ้ะ ไอ้ถนนที่ดินที่เตนให้รถไถเพิ่นดันเข้าไปนะ มึงดูค่ะ คนตัดอ้อยเพิ่นก็ได้เซาฮ่มนำต้นไม้ที่พ่อมอดปลูกไว้จ้ะ เห็นไหม เพิ่นก็ได้เซาฮ่มนำต้นไม้ที่ปลูกไว้จ้ะ นั่นละ เนาะพี่น้อง ปลูกไว้ก็ได้ใช้ประโยชน์จังซี่ละ ต้นไม้ก็ได้ ผู้เพิ่นมาตัดอ้อย รถก็ได้แล่นได้ เห็นบ่จ้ะ รถแล่นได้เลยจ้ะ ทางอันที่ให้รถไถมาเก็บมาเลย เก็บของปิดร้านค่ะ ร้านกาแฟปิดแล้วค่ะ เพราะว่าลมฝนลมแรงมาเนาะพี่น้องเนาะ เก็บแล้วค่ะ โอ้โห พ่อหมอก็เดินทางกลับไปแล้วจ้ะ <coughs> ขออภัยค่ะพี่น้อง แล่นเก็บเสื้อผ้าจ้ะ ตากผ้าไว้ โอ้ย ถึงลม มึงดูล่ะ เป็นตาฝนแฮงบ่จ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย โชคดีที่ยังมีต้นไม้ค่ะ แต่ก่อนบ่มีต้นไม้นี่พี่น้อง ย่านแต่หลังคาปลิว ตอนนี้มีต้นไม้คุ้มไว้แล้วค่ะ บังไว้แน่แล้ว จากนี้จากน้อยแล้วก็ไคแน่จ้ะ ลม จากลมที่มาแฮงๆ ก็อ่อนโตอ่อนลงจ้ะ บ่แฮงคือเก่า หลังจากที่มีต้นไม้คุ้ม
เย็นแมงมุมเต็มเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำความสะอาดค่ะ เมื่อกี้ก็ไฟดับเลยพี่น้อง ไฟดับเพิ่งมาจ้ะ ไฟเพิ่งมา รถอ้อย อันเพิ่นตัดอ้อยเพิ่นก็ยังสู้อยู่พอจ้ะ เห็นแล้วจ้ะ เออ ตรงนั้นจ้ะ นั่นน่ะ
บอแมว
อื้อหือ ลมพัด เอาให้พี่น้องเบิ่ง สิตกก็ตกดีๆเถิดอย่าล้มเถอะ ว่าบ่พี่น้องตกแฮงส่ำใดก็บ่ได้ย้านเด้ว่าแต่อย่าล้มจ้าถ้าล้มมานี่คือแบบ ย้านคักย้านแน่โลดล้มก็ได้ ว่าแต่ล้มเนาะพี่น้อง ลมเย็นดีให้ ว้าเสียงสังกะสีสิเปิงแล้ว ไปเข้าห้องไปลูกไปเข้าห้องเด้ออีหล่าเข้าห้องเด้อ
เอาไปแทน อีหลาย่านแม่ปิวไปกับลม
โอ้ปั่นว่าอีแม่ตัวน้อย โอ้บักม่วงอันนี้ก็หอมหอม
ขนาดแมวกับหมาลมแรงกว่านี้พัดไฟตกน้ำเลยอะ
มะม่วง มาอีกหนึ่งซองจากงานบวชมื้อน <laughs> งานบวชมื้อนพี่น้องเอ้ย ภาษีสังคมค่ะ โอ้โห ตกอยู่ใส่เนาะฝนเลยคือมีแต่ลมแท้ บกม่วงสุกเขาบ่แม่นหล่นเบิดแล้วติลูกลมแห้งๆเนี่ย แต่ว่าก็บ่ทันได้กล้าไปเก็บนะพี่น้องเนาะ
คุณพ่อก็เพิ่งออกเดินทางไปแล้วฝนก็มาแล้ว
จ้ะพ่อเพิ่งออกเดินทางไปแล้วฝนก็มา บ่แม่นฝนเด้อลูกลม ฝนเสียงสังกะสี เคิมค่ำเคิมค่ำอยู่
เสียงสังกะสีมาจากอันนู้นใช่ไหมแม่
สังกะสีอันเดิมเลยลูกศาลาเก่าเราน่ะนะ
ใช่
จ้ะ
เพราะว่าใครทำเป็นคนแงะออกอะแม่
พ่อกับแม่กับป้านุ้ย3คน
เหรอ แล้วก็พากันสร้างแล้วก็จ่อยก็มาสร้าง
โอ้โห เห็นแต่ลมกะนั่นเนาะพี่น้องเนาะ อีบักม่วงเขาบ่แม่นหล่นเบิดแล้วติลูก ยังบ่ทันได้เซาลมอยู่เด้อจ้าพี่น้องลมตั้งแต่เว้นๆจนเท่าปานเนี่ยบ่มีฝนจ้า มีแต่ลมอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยบ่มีฝน ลมแรงด้วยค่ะ พอพี่มอดออกเดินทางแค่นั้นแหละจ้ะ ลมพัดตึมๆมาเลยพี่น้องเอ้ย เสียงนกเสียงกา อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นซี้ละจ้ะ นั่งฟังเสียงนกเสียงกาพี่น้องเอ้ย โอ้ ลมแฮงพี่น้อง ทางนั้น ทางนั้น ทางนั้นจ้ะ ทางร้านกาแฟเตยเห็นปะจ้ะ นู่น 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 เอา คือลมพัดสวัดเสวียงสิพี่น้อง คือลมพัดสวัดเสวียงสิจ้ะ เบิ่ง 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 ป๊าด ลมแต่โดนเลยเด้จ้ะ ตั้งแต่อันช่วงพี่มอดออกเดินทางจ้ะ ตั้งแต่บ่าย 2 บ่าย 3 ถึงบ่าย 2 บ่าย 2 แล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้จักโมงแล้วเหรอ ตอนนี้ 4 โมงกว่าแล้ว ตั้งแต่บ่าย 2 อะจ้ะ บ่ายโมง บ่าย 2 เบิ่งลม ยังมาในเช้าอยู่จ้ะ แต่ว่าร้านกาแฟจ้ะ เพราะว่ามันพัดแฮงเนาะ ข้าวของติดปลิวจ้ะ แต่ว่าเพิ่นตัดอ้อยยังบ่ทันได้เซาอยู่พี่น้อง เบิ่งดู โอ้ เพิ่นสู้งานคัก สิตกก็ตกดีๆ งามๆ เด้อ อย่าลมเถาะ แต่ย้าน รอเบิ่งว่าฝนมันสิตกบ่เนาะจ้าพี่น้องจ๋า อย่าฟ้าวเบื่อหน่ายกันเด้อจ้า คลิปก็อยู่แต่กับทุ่งไร่ทุ่งนานี่ล่ะ ได้ลงแหน่บ่ได้ลงแหน่ก็อย่าฟ้าวเบื่อหน่าย อย่าฟ้าวถิ่มปะกันไปไสเด้อจ้าพี่น้องจ๋า อยู่เป็นกำลังแรงใจให้ช่องต้าวลูกตาลนำแหน่จ้า ขอบคุณที่ทุกๆ ท่านยังคอยซัพพอร์ต เข้ามาเบิ่งคลิป รับชมคลิป บ่ข้ามโฆษณาเนาะจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งดูล่ะ โอ้ย ลมเย็นดีดีจ้ะ ขอบคุณกำลังแรงใจจากทุกๆ ท่านจ้า คลิปนี้บ่มีหยังดอกพี่น้อง เอาบรรยากาศรอบทุ่งนามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่ากับ น่าจะเป็นพายุฤดูร้อนเนาะจ้ะ ดูว่า เบิ่งยอดไม้แต่เอาโลด พายุฤดูร้อนจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ อยู่ดีสำบายสุผู้สุคนจ้ะพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า